นี่มะม่วงฟ้าลั่นไหมเนี่ย วันนี้นำเสนอมะม่วงครับ
ม่วงมัน
มะม่วงมัน มันแน่นะ
ลองอ่ะ
เออ น้ำจิ้ม
อืม
อืม เหมือนบอกว่ามะม่วงมัน ฮะ
มันน้ำตาไหลเลย
โอ้
มันจัด
เคกินเยอะหน่อย อืม อืม ไม่หยดไม่ย้อยไม่ใช่มึงเนี่ย ไม่เลอะไม่เทอะเนี่ย ทีแรกจะเอาตอนใส่อยู่แล้ว เดี๋ยวมานั่งฉี่กันพักใหญ่ เข้มข้นจัด อืม
โคตรกิโลอ่ะ
ที่มาจิ้มนี่ ที่มันอยู่ฝั่งในข้างหนึ่งนี่
อืม จิ้มเลยเพื่อน อืม อืม ขี้ไหลกูว่าอร่อยปากลำบากตูด
อร่อยไหม
เอาดิเอาดิเอาดิจิ้มดิ วันหยุดของรปภครับ
อืม
อืม ไม่เปรี้ยวอ่ะ <laughs> ดูทำได้ เชื่อเลย อย่าไปเล่นมัน อืม อร่อย